สวัสดีครับผม เอ แปดเจ็ด ครับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ขออวยพรให้ทุกท่านพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขหลายๆเฮงๆปังๆทุกคนครับขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับเนาะอ่าวันนี้โอกาสดีครับผมกับสิได้มีโอกาสไปส่งมอบคันนี้ครับ Toyota Yaris Ativ นะครับอ่า Yaris Ativ ขาวสวยคันนี้ล่ะคุณพี่จากขอนแก่นก็ได้อ่าสั่งจบสดไว้ระยะทางบ่ไกลครับประมาณ สามสิบ กิโลนะครับเนาะตำบลบัดเป็ดเดี๋ยวออกไปส่งอ่ายาริสเอทีฟคันนี้ไปทางรอรับได้เลยครับผม
รถบ้านมือสองราคาถูก คัดสรรรถคุณภาพ บริการด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจ อยากซื้ออยากขายขอให้บอก ใกล้ไกลส่งได้ถึงที่ ที่นี่แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์